เอาจริงๆวันที่ 7 มี Official MV ของ Atlas ที่ Central World ไหมคะ อืมเออเออเออแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าก็อาจจะหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ เราไม่แน่ใจนะ อันนี้เราไม่แน่ใจจริงๆ สวัสดีค่ะ ก็พี่เป็นลูกครึ่งอะไรครับ เป็นลูกครึ่งคน ครึ่งบกครึ่งน้ำ <laughs> ไม่ใช่ ทำไมต้อง พูดไทยไม่ค่อยชัดค่ะ อาเฮเย แย่อะ พูดไทยได้แล้วค่ะ วาร์ปมาแล้ว อยู่ในคืนฝัน อัลบั้มเหรอคะ อ้าวปอปอถามนี่นะ <laughs> อัลบั้มเหรอ คิดว่าไม่เกินปีนี้หรอก ถ้าเกินปีนี้ก็ <laughs> พุกุชิปตาค่ะ แรปท่อนคุณโจให้ฟังหน่อย เพลงไหนครับ เดี๋ยวนะ เราถาม เราแอบดูตอบแชทเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนเขียนมาก่อน เราแรปท่อนไหนนะฮะพี่ เพลงอะไรวะ เคียบขึ้นมาใกล้กันอีกนิด Come and get to know me การะเกดเหรอคะ ร้องไงนะ Get it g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 et it นะ Come on come on come on come come get it yeah Get out my way yeah bitch don't kill my vibe Get it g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 et it นะ Come on come on come on come come get it yeah ขยับเข้ามาใกล้กันอีกนิด Come and get to know me ไม่อยากให้เธอเข้าใจผิดอย่าเพิ่งจัดกันแบบนี้ อยากให้ฉันเป็นแบบใครเป็นอย่างง้อเป็นอย่างเงี้ยเพื่ออะไรไม่รู้ไม่เคยได้ยินนะ sorry อย่า shake it bomb bomb ไม่ใช่ซีรีส์ rom com ไม่ต้องทำเป็นวางฟอร์ม be yourself ไม่ต้องปลอม แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ Original ร้องไงวะ <laughs> I'm original ไม่เห็นต้องบอกให้ใครมา like me บอกไม่ใช่ your style แต่ก็ยังมาส่งใน IG And a typical hat, yeah, you know you like me. 4EVE super little ใครไม่เก็ตก็เข้ามา shake ดิ คำพูดที่เขาพร่ำบอกเอาไว้ อะไรที่มันทำร้ายไม่ต้องแค่สักวันได้ไหม เดี๋ยว4 ทุ่มแล้วเราไปดีกว่า Last Christmas I gave you my heart. And the next day give it away. This year, special. Last Christmas give you my heart. And next year give it away. ขอดูหน่อย อ๋อ ทุกคน เราสามารถปิดกล้องแล้วไลฟ์แบบ ปิดกล้องได้เหรอ เมื่อกี้ทุกคน เห็นปะ ทุกคนเห็นเหมือนเราปะ เดี๋ยวเราจะปิดกล้องอีกรอบ เราจะปิดกล้องอีกรอบทุกคน เป็นไงอะ ทุกคนเห็นเหมือนเราปะ สุดยอด คืออะไรไม่รู้ไม่เคยได้ยิน sorry เรามีท้องฟ้ามาฝากแหละทุกคน นี่เป็นไง เป็นไง ท้องฟ้าน่ารักไหม ท้องฟ้าน่ารักไหม หารูปอีก ชอบมาก Chocolate, chocolate, chocolate. Yeah. อู้เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบกด เอ๊ะ อย่ามาพูดดิบอก โคตรตลก อย่ามาพูดที่บอกบอกเอามาเช็คบอกบอกมันต้องไปกันแบกแบกก็เลยกันเลยยัง Baby OPPO A95 ก็ตลกเลยเอาไปเอาไปเอาอีกเอาอีกชอบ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  When I bring it on, come on let me yum yum and my booty bum bum Bitty bitty boy you better watch bum bum OPPO A95 ไม่เอาดีกว่าไม่สปอยดีกว่าไม่เอา booty bum bum แป๊บนึงนะเราขอโทษที่ทุกคนต้องดูในตรงนี้ นี่มูเตลูมูเตลู อ้าวอ้าวอ้าวมูเตลู อ้าวอ้าว สนุกแล้วสนุกแล้วสนุกแล้ว ไหนมีอะไรดูอีกนะ พี่ซิสซี่ค่ะ พอก่อน ดูอะไรดีนะ อันนี้ทุกคนท้องฟ้าสวยอีกแหละ เป็นไง ท้องฟ้าน่ารัก เหมือนฝนจะตกเลยว่ะ ทุกคนเราจะให้ดูอะไรที่แบบ หล่อมาก หลงรักเขาฉันรักเขาฉันรักเขามากเลย ดี ที่สุด ในโลก พอแล้วพอแล้ว แป๊บนะ แต่คิวจะกินอีกแล้วเอ้ยเน็บจะกินสิไม่ใช่แต่คิว ดูอะไรดีวะ เขินน่ะทุกคน โอ้ยขนลุกพูดแล้วขนลุกเห็นแล้วขนลุกโอ้โหขนลุกจริง ขอรูปกับพี่แฮนเหรอ นี่รูปกับพี่แฮนนะ เพิ่งถ่ายเลยเพิ่งถ่าย จีซองล่ะจีซองก็ยังอยู่ในใจเราเสมอไป อุ๊ยหล่ออ่ะอุ๊ยตายแล้ว เอาละ ฮันเน่ มันจุ้ง ทุกคน ชอบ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 กันเยอะๆชอบกันเยอะๆสนับสนุนเขากันนะคะ อีก5 นาทีเราจะไปแหละ นี่ คอน เมื่อวันสองวันก่อนนะคะ ภูมิใจ ภูมิใจใช้คำว่าภูมิใจ อันนี้คือรูปจากกล้อง OPPO A95 นะคะ OPPO A95 ค่ะ ยา แค่เท่าไร จะ มากกว่านั้น อ๋อ อ๋อ อ๋อเราขอโทษเราเข้าใจผิด ทุกคนพูดถึงเรื่องนั้นกันเหรอเราคิดว่าพูดถึงเห็นผิด เราขอโทษเราเข้าใจผิดเราเข้าใจผิดเองเราเข้าใจผิดเราขอโทษ ไม่ตกใจ ใช่ไหมล่ะภาพสวยภาพชัดแน่นอน เวลาแบบ ไปร้านอะไรเงี้ย เขาถามว่ามาซื้ออะไร ก็ตอบไปนะคะว่าอ๋อมาซื้อโทรศัพท์ Oppo รุ่น 4EVE อะค่ะ พนักงานรู้แน่นอน เขารู้แน่นอนว่าแบบ ว่าคือรุ่นอะไร นั่นนะ ปลายทางจะไกลอีกสักแค่ไหนแต่ก็ต้องไปให้ดังกว่าใคร You know you know you know you know we're one of one of one of a kind. แค่เรารวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวไว้ต่อให้เป็นนาทีสุดท้ายจะมุ่งไปถึงจุดหมาย Last Christmas I give you my heart. Very next day you gave it away. ก่อนปิดไลฟ์ ดีใจเหมือนกันนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก กอดบลูทูธ ได้ กอดบลูทูธค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกัน ในวันหน้านะคะ บ๊ายบายทุกคน 4 ทุ่มแล้ว ขอให้นอนไม่ฝันนะคะ